Spirit Box พูดเหรอ
มันพูดใหญ่เลย มันแบบพูดภาษา ภาษาพาเซลอะ
จริงเหรอมันพูด
ไหนพูดไงพูดไง
นั่น
ว่าไง
นี่อะไรวะ
มึงเมนยาสุโอะหรือเปล่ามะเร็งตัวมะเร็ง
ผีคานใส่หน้าไอ้
เป็นยัง
หืมส่งโค้ดไปแล้วมันเชิญไม่ได้มั้งเกมนี้ไม่รู้อะไม่เคยเชิญเลย
ก็ไม่เคยจะเชิญใครเขาไงแต่ก็คาดหวังให้เขาไปเล่นด้วยเป็นคนแบบนี้
เออขอโทษครับอินมาแล้ว
เอาแล้วคราวนี้วันวันนี้คุณจะ speedrun ทำอะไรครับโดนด่าแล้วโดนไปแล้ว
โดนตั้งแต่ยังไม่เริ่มเกมเลย
ทำยังไงวะ เข้าไปในตัวเพื่อนอะ
เข้าไปในตัว
เขาไม่ได้ตัว
ต้องเป็นตัวเล็กๆก่อนนะแล้วก็เข้าไปที่รู
โห
ทำยังไงวะ
ทำเหมือนใน The Boy อะ
เพียวไหม
ไปต่อยเด็กในค่ายมวย
ต่อยคนสงสัย
โอ้โคตรหยองเลยเฮ้ยแมลงแมลงตอมหูอ้า
เออแมลง
เฮ้ยแมลงเฮ้ยแมลง
เป็นไรเนี่ย
แมลงอะมันวีวีวีข้างหูไม่หยุดเลย
Where are you?
นี่เราต้องหาของเล่นแล้วอะที่เนี่ยเราไม่
โอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่ไหนเอ้าอยู่นี่ขอโทษไม่เห็นอยู่ที่พื้น
้
อุณหภูมิจัดได้ว่า
วางรูปตรงนี้เลยก็ได้
ปกติ
ตรงไหนครับ
เนี่ย
ห้องกลางเหรอ
ห้องกลางนะ
แต่ตรงนี้ไม่มีปฏิกิริยามีละ
ไหนไหนไหน
สี่
วางรูปห้องกลางนะ
อืมมันวางของไม่หยุดเลยมาถึงโพยของ
เฮ้ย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 
ออกได้เปล่า
บ้านไหนวะ
ได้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 
ชิบหายละ
อะไรตุ๋ยลงบ้าน
เออ บ้านมีเปียโนวะใช่ปะทางออก
ไม่มีไม่รู้ไม่มีนะตุ๋ย
งา
ลาก่อน
<laughs>
ลาก่อน
เงบ้านมันแบบว่าเปลี่ยนอะ
ฮะ
ไม่ตุ๋ย
บ้านมันไม่เปลี่ยน
ตุ๋ยแค่หลงนะ
เออ
บ้านไม่ได้เปลี่ยนไปแต่ใจเธอเปลี่ยนแปลง
เฮ้ยเสี่ยว
โจ
ประตูเห็นอะไร
help me
หลงทาง
ประตูเห็นอะไร
help
หลง
อยู่ตรงไหน
help
ทีมงานกำลังเอ้าเอ้ามันปิดประตู
เฮ้ยประตูปิดแล้วชิบหายตัว
ตุยซ่อนตู้ตุยซ่อนตู้
Dead by Daylight
จุกตุยจุก
generator
ตุยจุกไปก่อนปั่นไฟอยู่
ยืนก้มหน้าอยู่กับที่
ปั่นไฟอยู่ตุยแป๊บนึง
อ่าผีคุยด้วย
อ๋อเปียโนมันอยู่ใกล้ทางออกมากเลยกระตุย
ขึ้น
โอ้ผีไล่ผีไล่ผีไล่
เฮ้ยมันปิด
โอ้เอาอีกแล้ว
อ่า
ตุยอย่าไปทางนั้นสินั่นห้องผี
ไปทางไหนอะเอาทางไหนอะอ๋อออกตรงนี้ ไม่ใช่
แต่ผีมันย้ายห้องได้ตลอด
ตุยไปผิดทาง
ที่ทางออก
ตุยกรรมกรตุยอยู่นี่
ตัวอีกแล้ว
เมื่อกี้มันพูดอีกแล้วแต่ว่าฟังไม่รู้เรื่อง
ตุย
มันกลับมาแล้ว
อะมันเบา
ตุยไปไหนกรรมกรตุยอย่าลืมเลี้ยว
อ่ะอยู่นี่ไม่ได้ไปไหนเลย
ลืมเลี้ยวลืมเลี้ยวทางนี้
ไอ้บ้าเอ้ย
จำทางได้ยัง
Spirit Box พูดเหรอ
มันพูดใหญ่เลย มันแบบพูดภาษาภาษาพาเซลอะ
จริงเหรอมันพูด
ไหนพูดไงพูดไง
นั่น
ว่าไง
จะไปท้าทายอะ
มาว่าท้าทายไป
นี่อะไรวะ
มึงเมนยาสุโอะหรือเปล่ามะเร็งตัวมะเร็ง
ใช่
โดนคิว
ทำไมเข้าไปปุ๊บ
เป็นไรอ่ะ
ตูมันปิดเลย
ผีคานใส่หน้าไอ้
<chuckles> สงสัยจะเวียนยโส
แกไม่ได้เอาไฟฉายมาแกกด F ดิไม่มีไฟฉายจริงเดินบึดๆอยู่คนเดียว
มันมีคนหนึ่งอ่ะ
เออก้มหน้าก้มตาเกิน
ใช่ไฟฉายเหลือตลอดเลย
Take my friends
โอ้
อุ้ย
ผี
เฮ้ยผี
เอ้ยประตูปิดอ่า
ไล่แล้ว
อู้ว้า
มันเอาใครไปแล้ววะ
มันเอาใครไปคนหนึ่งอ่ะ
ประตูเปิดแล้ว
โอเคผมเห็นแล้วมันเอาเขียวไป
เอา ไม่เกี่ยวไปเหรอ
เขียวอะไรเขียวจุกตู้
เอาเอาจุกตู้อ่ะโอเคโอเคเมื่อกี้เห็นแบบผีมันตึงอ่ะแล้วก็แบบหายไปเลยหายไปกับผีเลย
ผีมันหายไป
เล่นโอจาแม่งอะ
แล้วผีตัวอย่างอ้วนอ่ะ
จริงอย่างอ้วนอะสงสัยไม่ชอบโดน body shaming แน่เลย
เล่นโอจาได้ปะมันจะทำอะไรผี
โอ้ยจาก็แค่ถามว่าก็ถามคำถามไม่ใช่อยากรู้แหละ
เล่นยังไงโอจา Are you gay?
ถามชื่อ
ไปไหมกระตุย
What your gender?
ไปดิไปดิ
เออนี่นี่นี่อะเอาจามาเล่น
ไปมันเนี่ย
Q Green Man.
Show yourself
What's your name?
ถามเยอะผีตอบไม่ทันละ
Are you gay?
ถามไม่มีมารยาทเลย
Say something.
Kill my friends
What your gender? ห้องนี้จริงป่ะหรือมันห้องข้างๆวะ
Where are you? Man
โอ้
โอ้มัน
โอ้โอประตูปิด
อ๋อมันเล็ง
ผีมันวิ่ง
ไวจัง
ใครวะ
อ้าผีมันเอา
เข้าชาร์จตู้
crucifix กูไปแล้ว
ผีวิ่งเข้าชาร์จตู้แล้วมันก็พังไอ้นี่เลยถามคำเดียวเองแค่ถามว่าอยู่ไหนอ่ะมันหักกระดานแตกแล้วมันออกล่าเลยอะ
อี เอส จี เหรอ
เอส จี ไอ้ก้อนกลมๆ
เห็นว่าผีชอบกินผงชูรสเหรอ
นั่น อี เอส เอ็ม
นั่น เอ็ม เอส จี
เอส เอ็ม จี
อ๋อเจอน้ำกามแล้ว
เฮ้ยต้องการมาอยู่ตรงไหนมันไป
นี่
ไหน
ชาร์จ
นี่นี่นี่
ไอ้นั่นปะ Ectoplasm Stain
ละ
พี่อะไรอะ
เออ
กุยโปอะดิ
โอ้ยน้ำกามจริงแอม
อืมกูส่อง crucifix ให้อยู่
เปิดประตูแล้ว
เปิดไปแดก
crucifix หายเจอน้ำกามเจอน้ำกาม
ถ้ามีน้ำกาวมันกุยโป
เกี๊ยวปูเกี๊ยวปูอีกแล้วเหรอ
กุยปูจะเล่นกับเหยื่อหกถึงแปดนาทีก่อนฆ่าแกเข้าไปสักห้านาทีได้ปะ
อ๋อ
เข้าไปสองเก้ามันเลิกเล่นกูตอนอาร์มอยู่คนเดียวเข้าไปวางอะไรไม่ไม่เล่นกูเข้าไปบ้านไม่เอาเลยอะ
<laughs> เราจะเอาแค่นี้ไหมหรือว่าจะไปต่อไปต่อ
เรากลัวหรือเปล่าถามแค่นี้แหละ
กลัวทำไมอ่ะ crucifix หายไปสองอันเองเหลือต้องสามคน
เออ
เข้าไปเลยเข้าไปเลยผมจะรอถ่ายผีตรงนี้แหละ
ต้องหาคน คนนั่งใช่ไหม
อืม
ห้องไหน
เอ้ยผม จะบอก location ถ่ายผีมันต้องยืนตรงนี้ตูนแบบว่าตรงมุมเนี้ยผีมันจะชอบ
Come blow my
พี่ไล่พี่ไล่พี่ไล่
วิ่งเข้าชาร์จ
อ้า
ขอโทษ
Can you blow
เลิกไล่แล้ว
เออมันไล่แบบน้อยมากเลย
เลิกอะไรไม่เลิก
ยังไม่เลิก
ยังอยู่
ไม่เลิกประตูไม่เปิด
เข้าตู้ไม่หยุดเลย
คัมคัมทูคิวเพียวคัม
โอ้ fuck มัน he's coming oh Lord he's coming
เฮ้ยแล้ว
อ่ะโอ้ยมัน
คน กล้องถ่ายรูป
วิ่งตัดหน้ากูไปแล้ว
ไม่อยู่
วิ่งตัดหน้ากูไปแล้ว
อ่ะเพียวอาร์มแตก
เอ้า
โอ้ยไม่ติดอ่ะ
คุณไม่ได้ถ่ายมันเหรอตอนที่มันวิ่งไล่ตู่
ผมผมถ่ายไม่ทันมันโผล่มาวิดีโอ
โอ
ประตูเปิดยั
โอ้โ
้
งอะ
ห
ตัวเปิดแล้ว
สูญเสียไปอย่างน่าเสียดาย
พี่ช้า ตุยโดนไล่
อืมมันบอกว่าตอนที่ผมอยู่ที่นี่อ่ะ
ประตูปิดอีกแล้วตุย
ใช่ ตุยกำลังถือ
อยู่ในตู้
candle ใช่
ตุยวิ่งวิ่งออกมาแล้ว
ไม่วิ่งแล้วตัววิ่งไม่ได้แล้ว
ตายห่าตายห่า ตุยตายห่า
ไป
เป่าเทียน
เรา
จังหวะ
ให้กู
ได้สูญเสียคน
ที่ดี
ด้วย
ไปสองนาย
ที่จะกลับบ้าน
กลับบ้านกันเถอะ
กลับบ้านกลับบ้านดีกว่า
สิ้นหวังแล้ว ไม่ ของของผมทำไมต้องเป็นฉันทุกก็จบกันไปแล้วนะสำหรับ Demonologist Funny Moment อะไม่รู้ดิ
โหแล้วเมื่อกี้จังหวะดี แบบวิ่งมาจากทางขวา
ไม่ได้ตั้งชื่อคลิปเลยอะเป็นอะไรบอกด้วยนะเดี๋ยวช่วงนี้ผมจะลองปรับคุณภาพคลิปให้มีการตัดต่อขึ้นนิดนึงนะ
วิ่งมาหลบในตู้อะแล้วคนรอ ถ่ายอะอยู่ตรงกลางอะมันแบบ นึกว่าจะเพอร์เฟก
ปกติคือแทบไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรเลย เอาแค่คลิปมาตัดแปะแล้วก็ฉับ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 แล้วก็จบแล้วก็ปล่อยเดี๋ยวจะลองปรับเป็นอย่างนี้ดูลองเพิ่มคุณภาพคลิปดู
น่าเสียดายมาก ตอนตุยไม่ทำได้
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ คอมเมนต์ไว้ได้นะ เพื่อจะได้ไปปรับปรุงช่องตัวเองต่อ เออผมลองทำคลิปนี้ดูสักเดือนหนึ่งอ่ะลอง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 เป็นการ test นะ ถ้ามัน work ก็ทำต่อ ถ้าไม่ work ก็อาจจะแล้วแต่คลิปแล้วแต่เกมว่ากันไปครับผม ก็ประมาณนี้ฮะ โอเค
เขาเลือกด่าน
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ก็น่าจะน่าจะสนุกประมาณนี้แหละ ถ้าถ้าคุณว่าสนุกผมก็สนุกอืมตามนั้น โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะฝันดี บ๊ายบาย